สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่นโหย KITSUNE นะครับทุกคน หลังจากสงกรานต์นะทุกคนผมไม่มีคลิปจะลงเลย เพราะว่าติดเล่นไปนิดนึงนะครับ คนดูน่าจะหายเลยแหละ ลงคลิปนี้ไปอ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่นผล KITSUNE นะครับ แล้วก็ Spiky Trident นะครับ แล้วก็หมัดแวมไพร์นะครับ แล้วก็คาบูชานะครับ stat ก็เอาเป็นสายผลนะครับ ส่วนของแต่งก็ อืม ไม่ดีกว่า วันนี้ผมจะมาเล่นกับนี่หมวกนักบินเลยทุกคน ผมบอกเลยทุกคนดูดูตอนวิ่งนะ อันนี้ยังไม่สามหางนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> เดี๋ยวผมไปทำเป็นสามหาง โอเค ทุกคนดูสามหางวิ่งปกตินะ ดู ดูถ้าเปิดเผามิงวิ่ง โอ้โห โคตรไวอ่ะ ทุกคนดูดิ ดูดิ โห บอกเลยเป็นอะไรที่โกงมาก เดี๋ยวเราจะไปล่าค่าหัวกันเลยนะครับ ทุกคน ไปกันเลยครับ ย่า เฮ้ย ตรงนี้มีคนนะครับ พี วี พี กันอยู่เลย ออกมาสิเพื่อน นี่ไง ดึง เอาเฮ้ย ดึงไม่โดน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ อ่ะโดนนั่นอ่ะ เอาไม่โดน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย โดนล้าน อ๋อดึงดึงอะไรวะเนี่ย คนนี้เปิดป่าวะ เคลียร์เปิด ตุยแน่เพื่อน เอา อ่า อย่างนี้ โอ้โห โห ดึงโคตรแม่นอะ พูดไปชนเลยนะเนี่ย เอาเราไปไหนแล้ววะเอานี่ มานี่เพื่อน บายบาย เอาเฮ้ย ไม่ตาย โอ้ย ทำบุญวัดไหนเนี่ย โหไม่ตายได้ไง นี่ นี่เอาไปกิน นี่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  <laughs> โอ้ย อืมสกายเปียเหรอ นี่ไง แปลงร่างยังไม่ทันขาด โอ้ย โอ้ผมเห็นคนแวบๆนะแถวเนี้ย มีป่าวะ โอ้ย เจอละ ว้าวเขาเล่นผลอะไรวะ ไม่รู้นะครับจิรุรุมาดิ ผลเสือเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ผลมืด เอาง่ำแล้วก็อ่ะฮะ ไม่ตายเลยโอ้ ใครวะเนี่ย ช่วยทำไมเนี่ย โอ้โห อุ้ย นี่ไง แล้วก็ดีแล้วก็ดึง โอ้โห ทุกคน ผมแบบฝีมือ drop มากไม่ได้เล่นนาน ดึงก็ไม่โดน ดูดิ <laughs> กดอะไรไม่โดนเลยอ่ะ นี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว drop เลย นี่แล้วก็ยิงไป แล้วก็ยิงไปแล้วก็ดึงแล้วก็ดูด นี่แล้วก็ โอ้โห อุ้ยฝีมือมาแล้วฝีมือมา เฮ้ยเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้ เฮ้บ โอ้โหโคตรเริ่มได้เลยเนี่ยไม่โดนเลย เฮ้บ แล้วก็ โอ้ยมันแปลงร่าง ดึง โอ้โหน่ะ อะไรวะทำไมมันดึงไม่โดนเลยวะ เสือมานี่ไปไหนเพื่อน เอาไปกิน ไม่โดน โดนมอนเฉย โอ้ย ผมบอกเลย ยังไงก็ตายเนี่ย นี่แล้วก็ดึง โอ้โห มันพลาดตรงดึงนี่แหละ โอเค น่าจะตายแหละ โดนง่ำนี่ไง โห หมัดโคตรเกลียด แปลงร่างโชว์ไปหนึ่งที วิ่งไวๆเลยเนี่ย นี่ไง แล้วก็ ฮะ ทำไมตัวมันหายวะ ไปไหนเพื่อน กลับมานี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เอา <laughs> เอาตายได้ไงอ่ะ อ๋อ skill แรก อุ้ยลืมเลย มานี่ไปไหนเพื่อน โอ้ยผลโมจิด้วย ยิง แล้วก็พุ่งไป แล้วอีคาบูชาดยัดเลย เอาเขาไม่ดิ่งลงมา เอ้ย ใครเนี่ย อืม ใครเนี่ยเพื่อน มึงใครเนี่ย ยิง ไม่ดูดไม่ได้ ยิงแล้วก็พุ่งไป อุ้ย สวย ได้มาคิวหนึ่งนะครับ โอ้ย ใจเย็นดิเพื่อน เจ้าหรอ ได้นะ ได้เนาะ มานี่ไปไหน เอ้ย เอ้ย ดึง โอ้โห โอ้ทุกคนฝีมือผม drop มาก ดึงไม่โดนเลย โห เอา แล้วเขาหายไปไหนวะ เอา หาย เอาหาย เอา อ๋อ อยู่บนนู้น เอาต่อมันอ่ะ โห วิ่งเลย โอเค ไม่น่าเอาต่อนะทุกคน น่าจะพอแล้วนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรก็ขอกันมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับ คลิปนี้รู้สึกว่า ไม่ไหวนะครับ เพิ่งกลับมาเล่นแล้วแบบ โอ้โหฝีมือตกมากนะครับ ไปแล้วครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย